แม้จะเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านแต่ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ร่วมสมัยและดึงดูดใจผู้ชมได้เช่นกันนะครับวงจากไทยและญี่ปุ่นจึงร่วมกันพิสูจน์ความสามารถของดนตรีรุ่นใหม่ในการแสดงเชื่อมความสัมพันธ์ One Asia Joint Concert ติดตามในไทยบันเทิงคืนนี้ครับ
ทำนองเพลงสดใสของค้างคาวกินกล้วยที่บรรเลงร่วมกันระหว่างระนาดและเปิงมานของวงบอยไทยกับซามิเซนและโกโตะของวงอาอุนเจจากญี่ปุ่นสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมจนร่วมกันปรบมืออย่างสนุกสนาน หนึ่งในเพลงไทยพื้นบ้านคุ้นหูนำมาเล่นแบบคลาสสิกร่วมสมัยในการแสดง One Asia Joint Concert เชื่อมสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นโดยสองวงดนตรีคนรุ่นใหม่ ภาษาและเวลาอาจเป็นอุปสรรคในการฝึกซ้อมรวมถึงสำเนียงของเครื่องดนตรีพื้นบ้านจากสองชาติก็แตกต่างกันแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับวงดนตรีร่วมสมัยทั้งคู่
ภาษาดนตรีผมว่ามันมันสื่อสารกันง่ายกว่าภาษาแบบภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเราสื่อสารกัน
บางทีไม่ต้องพูดนะครับการทำงานคือแบบทางเอ่อทางทีมงานญี่ปุ่นก็
ลำบาก ใช่
<coughs> บางคนก็ไม่สามารถพูดภาษาไทยได้ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่แบบสามารถสื่อสารให้ทุกคนเข้าใจด้วยแบบเออแบบนี้นะแบบนี้นะอะไรเงี้ยท่าท่าทางแล้วก็เสียงครับสามารถทำให้แบบ
ครับ
เออดนตรีมัน
คือเราใช้เสียงดนตรีเป็น
ใช่ครับเป็นสื่อ
ก็ถือว่าดนตรีเป็นภาษาสากลอีกภาษาหนึ่งนอกจากภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยฮะ
การแสดง One Asia Joint Concert เป็นหนึ่งในการฉลองความสัมพันธ์ครบรอบ สี่สิบ ปีระหว่างอาเซียนกับญี่ปุ่น โดยวงอาอุนเจได้แต่งเพลง One Asia เพื่อสื่อถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันของชาติเอเชีย และได้นำไปร่วมเล่นกับนักดนตรีไทยและกัมพูชา ก่อนเดินทางไปแสดงที่อินโดนีเซียและเวียดนามต่อไป ลงทุนแต่งหญิงเพื่อเล่นเป็นฝาแฝดใน Jack and Jill หนังตลกปี สองพันสิบเอ็ด ของอดัม แซนเลอร์ นอกจากไม่เป็นที่ตอบรับจากผู้ชมแล้ว ยังถูกนักวิจารณ์ดูแคลน จนกลายเป็นหนังเรื่องแรกที่คว้ารางวัลลาซี่อวอร์ดครบทุกสาขา แต่รายได้ยังไม่ย่ำแย่เท่าผลงานเรื่องต่อมาอย่าง That's My Boy ที่ขาดทุนกว่า สามร้อยหกสิบ ล้านบาท คือความล้มเหลวในยุคหลังของอดัม แซนเลอร์ ดาวตลกชื่อดัง ที่ถูกฟอร์บนิตยสารด้านการเงินของสหรัฐ จัดให้เป็นนักแสดงที่มีค่าตัวเกินจริงมากที่สุดในปี สองพันสิบสาม อดัม แซนด์เลอร์สร้างชื่อจากผลงานตลกหลากหลายแนวในยุค เก้าสิบ ก่อนผันตัวมาสร้างหนังตลกที่มีเนื้อหาดราม่ามากขึ้นในช่วงยุค สองพัน ความสำเร็จต่อเนื่องบนบ็อกซ์ออฟฟิศทำให้เขามีค่าตัวปัจจุบันที่ สิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อการแสดงหนังหนึ่งเรื่อง แต่ความล้มเหลวของผลงานในช่วงหลังส่งผลต่อการทำรายได้ของหนังหลายเรื่อง ซึ่งฟอบคำนวณว่าทุกหนึ่งดอลลาร์ที่ค่ายหนังลงทุนกับเขาในวันนี้ จะมีรายได้กลับมาเพียง สามจุดสี่ ดอลลาร์เท่านั้น อันดับดังกล่าวเกิดจากการคำนวณค่าจ้างนักแสดงกับทุนสร้าง และการทำเงินของหนังจำนวน สาม เรื่องที่นักแสดงรายนั้นๆ ฝากผลงานในช่วง สาม ปีล่าสุด ซึ่งปีนี้มีดาราดังติดอันดับนักแสดงทำเงินไม่คุ้มค่าจ้างมากมาย ทั้งเจนนิเฟอร์ อนิสตัน และแมตต์ เดมอน แม้แต่นักแสดงที่มีดีกรีรางวัลออสการ์ ทั้งลิส วิเทอร์สปูน นิโคลัส เคจ และแดนเซล วอชิงตัน ที่ทำเงินประมาณ แปดถึงสิบ ดอลลาร์ จากทุกๆ หนึ่ง ดอลลาร์ที่ค่ายหนังลงทุนไปกับค่าจ้างของพวกเขา
Che racconta la storia di un uomo violento con una vita dura alle spalle che cerca di.